มากันที่เรื่องราวของข่าวนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะข่าวสังคมธุรกิจวันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นฤกษ์ดีค่ะในการ grand opening นะคะบุญถาวรแล้วก็ 3K Home Base ค่ะ โดยบุญถาวรนะคะเขาได้ผนึกกำลังกับ 3K Home Base เปิดแฟรนไชส์ขึ้นมาค่ะพร้อมก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางการค้าปลีกวัสดุตกแต่งรายใหญ่ของภาคใต้นะคะโดยบุญถาวรเนี่ยผู้นำการค้าปลีกวัสดุตกแต่งบ้านแบบครบวงจรบุกตลาดหาดใหญ่เลยค่ะจับมือกับพันธมิตรทางธุรกิจเปิดเป็นโมเดลแฟรนไชส์ต่อเนื่องเป็นสาขาที่2แต่เป็นสาขาแรกของภาคใต้อย่างเป็นทางการนะคะภายใต้ชื่อบุญถาวร 3K Home Base เพื่อพัฒนาสิ่งใหม่สู่ความพึงพอใจสูงสุดแก่ผู้บริโภค โดยนายสิทธิศักดิ์ทยานุวัฒน์กรรมการผู้จัดการสายงานเทคโนโลยีบริษัทบุญถาวรเซรามิกจำกัดก็กล่าวว่าภาพรวมการตลาดอสังหาในพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยนะคะยังมีปัจจัยบวกค่ะงบประมาณภาครัฐเนี่ยก็มีการอัดฉีดเข้ามาด้วยจึงเริ่มส่งผลกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานประชาชนจากจังหวัดใกล้เคียงก็มีความต้องการที่จะเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่กันเพิ่มมากขึ้นค่ะประกอบกับแผนการพัฒนาโครงการคมนาคมของภาครัฐด้วยนะคะก็เล็งเห็นค่ะที่จะขยายโอกาสการตลาดมายังหาดใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการลงทุนสูงเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการค้าอุตสาหกรรมแล้วก็อื่นๆด้วยนะคะซึ่งขยายตัวในรูปแบบของแฟรนไชส์มาค่ะก็มาจับมือกับพันธมิตรเจ้าใหญ่ของหาดใหญ่อย่าง 3K Home Base นะคะเปิดเป็นแฟรนไชส์สาขาที่2ผสานความร่วมมือกันสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่าโดยจุดเด่นของบุญถาวรภายใต้โมเดลนี้ค่ะคือการเสริมกำลังให้ธุรกิจมีความแข็งแกร่งในด้านเทคโนโลยีระบบบริหารร้านค้าปลีกระบบโลจิสติกส์ช่วยเพิ่มในการเช็คช่วยในการเช็คสต็อกสินค้ารวมไปถึงการขนส่งจากคลังสินค้าที่มีความแม่นยำรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะมีบริการในการออกแบบดีไซน์ตัวอย่างห้องต่างๆแบบ 3D ดีไซน์เข้ามาด้วยเพื่อเสริมไอเดียให้กับลูกค้าในการตกแต่งบ้านนั่นเองเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้ได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเราก็มีเสียงสัมภาษณ์ค่ะของนายสิทธิศักดิ์ทยานุวัฒน์นะคะกรรมการ ผู้จัดการสายงานเทคโนโลยีบริษัทบุญถาวรเซรามิกจำกัดแล้วก็ดร.กิติพลวิจิตรคุณากรค่ะเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการในส่วนของงานวางแผนบริษัท TK Home Base จำกัดค่ะ
ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ drop ลงไปบ้างนะครับตามข้อมูลที่ได้มาก็อาจจะสัก drop ลงไปสักตกลงไปสักประมาณ 10% นะครับแต่แนวโน้มเนี่ยจริงๆไม่ใช่เฉพาะที่หาดใหญ่หรือว่าภาคใต้แนวโน้มทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยก็มันเริ่มขยับขึ้นนะครับเราคิดว่าปี 61 เนี่ยน่าจะดีขึ้นทีเดียวนะครับตั้งแต่ เดือนมกรานี้ยอดขายก็เริ่ม กระดกขึ้นแล้วนะครับคิดว่าไตรมาส 2 ไตรมาส 3 น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับส่วนในส่วนของเราเองเนี่ยนะครับในตลาดที่เราทำเนี่ยเราก็ เรียกว่าเพิ่มนะครับ spending หรือว่าเพิ่ม กำลังซื้อนะครับในส่วนที่เรานำเสนอสินค้าใหม่ๆนะครับที่มีความหลากหลายแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับผม
เราคาดหวังว่านะครับในส่วนแรกก็คือเรื่องของผมว่าเหมือนที่คุยกันเมื่อกี้คือเรื่องของไอ้บริการนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานนะฮะซึ่งมันต้องดียิ่งขึ้นนะฮะลูกค้าคือสิ่งที่เราคำนึงถึงก่อนคือลูกค้านะครับต้องได้สินค้าที่มีความทันสมัยขึ้น มีดีไซน์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องโปรโมชั่นอะไรลูกค้าก็ต้องได้สิ่งที่คุ้มที่สุดด้วยคือของบุญถาวรโปรโมชั่นค่อนข้างลึกนะฮะบุญถาวรก็คือ modern trade รายหนึ่งนะครับแล้วก็การจัดโปรโมชั่นรายการส่งเสริมการขายนะครับโดยเฉพาะหมวดสินค้าที่ทางบุญถาวรเองชำนาญนะครับกระเบื้องเซรามิกสุขภัณฑ์ครัวเนี่ยรับรองได้ว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาแน่นอน คุ้มแรกเลยดีกว่านะฮะวันนี้ก็43วันนี้เท่านั้นนะครับ 400,000 บาทแล้วก็เฉพาะ store นี้ด้วยนะฮะมีการจับทองทุกๆวันแล้วก็มีการแจก iPhone 10 นะครับทุกๆวันแล้วก็ voucher หรือส่วนลดส่งมาคมต่างๆ3วันนี้คูณ2นะครับคูณ2ลงไปเนี่ยคุ้มแน่นอน3วันด้วยนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่ทางสาขาท้องถิ่นเนี่ยทางสาขาใหญ่เสริมไปคือเรื่องการจัดส่งฟรีนะครับเราส่งฟรี7จังหวัดไปถึงนราธิวาสนะครับ
เรียกว่าคุ้มค่าซื้อปีนี้แล้วเอาไปใช้ปีหน้ายังคุ้มเลยครับ
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมคะบุญถาวรเขาก็มีจุดเด่นนะคะมีสินค้าจากทุกมุมโลกค่ะมีทั้งกระเบื้องสุขภัณฑ์ห้องน้ำห้องครัวอุปกรณ์ตกแต่งนะคะอุปกรณ์ ไฟเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมีสินค้า DIY ที่สามารถซื้ออุปกรณ์เนี่ยมาใช้กับงานช่างได้ด้วยครบจบได้ในที่เดียวเลยนะคะโดยบุญถาวร 3K Home Base เนี่ยก็มีการลงทุนรีโนเวทกว่า 70 ล้านบาททีเดียวค่ะซึ่งเขาบอกว่าแหมมาที่นี่ครบจบในหนึ่งเดียวแน่นอนและที่สำคัญเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีการขยายกันด้วยบอกว่ามีการจัดส่ง 7 จังหวัดนะคะภาคใต้เนี่ยมีการจัดส่งบริการให้ถึงที่เลยค่ะส่งไปตอนนี้เนี่ยถึงจังหวัดนราธิวาสแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชมคะถ้าคิดจะตกแต่งบ้านนะคะซื้อสุขภัณฑ์นะคะต่างๆมากมายไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะที่บุญถาวร 3K Home Base ค่ะ